สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมเสี่ยเปาเคมีเกษตรนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับงานไล่เบาปากคอตู้นะครับ กับคันนี้ DC-105X นะครับ คูโบต้าบ้านดุงนะครับ อันนี้ก็กำลัง ยกฝานะครับ สเต็ปจ๊วดเหมือนเดิมนะครับ อู่ช่างเทคครับ คันนี้เป็น DC-105X นะครับ ของเสี่ยอั๋นนะครับ คันนี้อยู่กาฬสินธุ์นะครับ
อาจจะมีเลย
ตำบลไหนพลิกเลย ไม่มีสัญญาณตอบรับครับ
ตำบลเลยวะ ยางตลาด
กำลังไล่เชื่อมฝาตู้นะครับ เป็น DC 105X นะครับ คูโบต้าบ้านดุงนะครับ DC 105X ของเสี่ยอั๋นนะครับ อันนี้อยู่ตำบลบัวบานนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ ก็แวะมาดูได้นะครับคันนี้ เสี่ยอั๋นนะครับ อันนี้ก็จัดกันเหมือนเดิมนะครับ เสริมเกลียวดันครับ นี่กำลังเตรียมของนะครับกำลัง เตรียมของจะเสริมเกลียวดันนะครับ งานเพิ่มเติมนะครับที่มีมานะครับ ก็เป็น เปลี่ยน ใบเกลียวหน้าตู้นวดนะครับ ใบเกลียวหน้าตู้นวดข้างบนนู้นนะครับ เพราะว่า มีอาการข้าว ย้อนนะครับ ข้าวย้อนออกมาข้างหน้าปากคืนนะครับ ตัวใบเกลียวหน้าตู้นวดหมดนะครับสึกนะครับ ข้างบนนู้นนะครับ
ก็ทำการเปลี่ยนให้นะ
ก็ให้ทีมงานอู่ช่างเทคเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทศเตอร์นะครับของอู่ช่างเทคครับ แล้วก็ เสี่ยอันบอกให้เปลี่ยนสเตอร์ สึกนะครับ เสี่ยอันบอกว่าแล้วแต่ช่างนะครับ ตรงไหน ที่จะพอเปลี่ยนก็ให้ช่างเปลี่ยนให้เลยนะครับ อันนี้ก็กำลังไปซื้ออะไรอยู่นะครับ คูโบต้าบ้านดุงนะครับ อันนี้ DC-105X ครับ นี่นะครับก็จะเปลี่ยนตัว ใบเกลียว หน้าตู้นวดนะครับ นี่ สองตัวนะครับ สึกแล้วนะครับนี่ แล้วก็ ตัดฟัน เหมือนเดิมครับตัดยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย ดูชั่วโมงนะครับ900 ชั่วโมงนะครับคันนี้ ก็ รายงานกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอู่ช่างเทคนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้ครับ 0862596335 ครับ Facebook วุฒิชัยวินสู่นะครับ เกียร์ใหญ่นะครับ DC-105X ตัวเกียร์ปั๊ม ตัวปั๊มตัวเกียร์นี่ครับใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับ สายพานตัวเดิน2เส้นนะครับ เป็น ของศูนย์นะครับ สายพานเน้นเบิกศูนย์นะครับซื้อข้างนอกนี่คุณภาพอาจจะไม่เท่าศูนย์นะครับ แดดออกนะครับทำกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะ สับตัว ตะแกรงนะครับเนี่ย ตะแกรงนี้นะครับ ถอดสลับนะครับเพราะว่า มันเริ่มสึกไปบ้างแล้วนะครับ ถอดเอาตัวด้านหน้านะครับไปไว้ด้านหลังนะครับถอดสลับกันนะครับ เพราะว่าด้านหลังนี่จะ ทำงานไม่หนักเท่าด้านหน้านะครับ จะเอาด้านหลังมาไว้ด้านหน้าแทนนะครับสลับกันครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย มันจะทำให้การ นวดข้าวนะสะอาดนะครับ จะตีข้าวได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับ จะถอดสลับนะครับ เห็นไหมครับ จะดูได้ว่าตัวที่อยู่ข้างหลังนะจะอยู่สภาพดีมากนะครับ ข้างหน้าเริ่มสึกแล้วครับ ดูตรงไหนนะครับนี่ครับ ครับ เหลือเล็กมากนะครับนี่ เริ่มสึกแล้วนะครับ ครับคันนี้ครับ DC-105X ครับ ก็ไล่งานกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ รีบติดต่อกันมาได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ต่อคิวกันหลายคันแล้วนะครับ อู่ช่างเทคก็ไล่ทำงานกันไปเรื่อยๆนะครับ ได้ทุกคันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว โมเล่ล้อโน้มนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นชุดล้อโน้มนะครับ ที่เราถอดลงมานะครับ ตัวโมเล่ล้อโน้มนะครับ ตัว ร่องนี้นะครับ ถ้าใส่ร่องนี้นะครับ จะกวักช้านะครับ ถ้าอยากให้เร็วใส่ร่องนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าอยากเร็วจัดก็ใส่ร่องเล็กนะครับ ข้างหน้านะครับ ถ้าอยากลดความเร็วก็ใส่มา ร่องใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ 0862596335 ครับ ช่างเทคครับ Facebook พุทธิชัยผินสู่นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ที่ทาง เราอู่ช่างเทคนะครับ จะไป ไล่เบากันที่ไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าผมครับ สวัสดีครับ